สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาเล่า ประเด็นเรื่องของการเปิดหัวตานะครับซึ่งจะมีทั้งจากการเย็บชั้นตาอย่างเดียวหัวตาก็เปิดออกมาแล้วนะครับหรือบางกรณีเนี่ยคนไข้ที่มีหัวตาเป็นแบบปิดเนี่ยอาจต้องมีการโยกเนื้อขึ้นไปนะครับเรามาดูเคสรีวิวก่อนนะครับเคสรีวิวเนี่ยจะเป็นเคสที่ถ้าหากว่าในคนไข้บางคนที่เราสามารถที่จะใช้การเย็บนะครับเย็บเข้าไป เข้าไปเย็บสามจุดนะครับอันนี้จะเป็น ภาพหลังจากที่ทำตาสองชั้นแล้วนะครับนะแต่ว่ายังดูบวมๆอยู่นะครับนะอันนี้ยังไม่ได้ชั้นตาที่ ยุบเข้าที่ดีนะครับแต่ว่าเอามาให้ดูว่าในการที่จะต้องมีการกรีดบางคนถามว่าทำไมบางทีเนี่ยถึงจะต้องมีแผลที่ตรงบริเวณหัวตานะครับหรือบางทีเนี่ยไม่ต้องมีแผลที่หัวตานะครับอย่างที่บอกว่าในคนไข้ที่ไม่ได้มีเนื้อตรงนี้เป็นแบบเนื้อเนื้อหนังตาปิดเนี่ยนะครับเราก็สามารถเย็บชั้นตาตรงนี้นะครับนะและเมื่อเย็บชั้นตาปุ๊บก็จะเกิดเป็น เป็นชั้นตาขึ้นมานะครับตามแนว นะครับไอโกรบนะครับหรือว่าตามแนวของ ของตาเรานี่แหละนะครับนะเมื่อเราลืมตาปุ๊บก็จะเกิดเป็นชั้นตาขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการเขาเรียกเป็นการเย็บ ชั้นตานะครับนะแล้วก็ทำให้เกิดหัวตาเนี่ยมันเปิดได้เองอยู่แล้วนะครับนะซึ่งอันนี้จะขึ้นอยู่ความสูงของชั้นตานะครับถ้าหากว่าตรงส่วนนี้ชั้นตาที่ยิ่งสูงนิดนึงนะครับหัวตามันก็จะลู่ลงมาไม่ไม่ปิดนะครับนะเขาเรียกเป็นหัวตาเปิดนะครับแต่ในบางกรณีเนี่ยถ้าหากว่าเนื้อตรงนี้มันติดลงมาถึงตรงนี้นะครับเหมือนอย่างในรูปด้านบนนะฮะถ้าเป็นรูปด้านบนเนี่ยสมมติถ้ามีหัวตาปิดนะอันนี้จะเป็นลักษณะของเขาเรียกเป็น epicanthal ก็คือว่าตาฝั่งด้านใดเนี่ยปิดนะครับในกรณีอย่างนี้เนี่ยก็ต้องมีการผ่าตัดลงแผลตรงนี้นะครับนะแล้วก็ลงแผลตรงนี้นะครับแล้วก็โยกเนื้อตรงนี้โยกขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะเป็นการเปิดหัวตานะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการทำเขาเรียกเป็นการกรีดเพื่อที่จะเปิดหัวตานะครับแต่ว่าถ้าหากว่าในบางคนที่ไม่มีเนื้อด้านในเนี่ยเราก็สามารถเย็บชั้นตาเพื่อที่เปิดหัวตาได้เลย ขอบคุณครับ